หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เล่าสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสันช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด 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 หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เล่าสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสันช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ด
ตรุยเรื่องเด็ด
ตะลุยกันเป็นประจำนะคะทุกๆบ่ายวันเสาร์แบบนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
เอ๊ะ
อะไรครับ
ตะแก่ที่ยืนข้างๆนี่หายไปไหนคะพี่
โอ้โห ไปเรียกเขาตะกงตะแก่ พี่เอ็มหมายถึงพี่เอ็มใช่ไหม
พี่เอ็มนะคะ พี่เอ็มค่ะ
ลืมบอกน้องเบนซ์ไปวันนี้พี่เอ็มไม่ได้มาเขาขอลา
อ้าว
เห็นว่าจะไปพาตรงผ่าตัดแปลงพงแปลงเพศอะไรนี่แหละพี่เอ็ม
เฮ้ย จริงอะ
เขาบอกมาเขาบอกมา
ตายนี่ที่หายไปนึกว่าจะไปเสริมขายสูงขึ้นที่ไปทำนมเหรอเนี่ย
นี่เขาไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นเขาไปผ่าตัดจริงๆเห็นเขาบอก
ตายละพูดถึงวันแม่ดีกว่า
เสียง โอ้เพิ่งผ่านมาเปียกๆนี่เอง
ไปทำ ฮะหมาดหมาดพอ
หมาดๆนี่เองเพราะว่า
เด็ก
เพราะว่าพี่เนี่ยได้ไปขอพรจากคุณแม่แล้ววิธีการทำของพี่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆบางคนเขาเอาแค่ดอกมะลิไปให้คุณแม่แล้วก็ไปขอศีลขอพร
เปียก เหรอคะ ใช่ใช่ ใช่
แต่ของพี่นี่ก็เตรียมน้ำไปกะละมังหนึ่ง
ค่ะ
พอเสร็จปั๊บเนี่ยพี่ก็เอาเท้าคุณแม่ใส่ลงไปในกะละมังแล้วก็เอาดอกมะลิใส่ลงไปแล้วก็ไปถูตามซอกนิ้วง่ามนิ้วคุณแม่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยเสร็จปั๊บเราก็เอาน้ำที่เราล้างเท้าคุณแม่เนี่ยเอามาอาบตัวของเรา
อ๋อ ค่ะ จริงป่ะเนี่ย
เพื่อไล่ความเป็นเอ่อไม่เป็นสิริมงคลในตัวเราเนี่ยออกไปแล้วเอาสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในตัวเรา
นี่เขาทำกันจริงๆใช่ไหมพี่
อันนี้เรื่องจริงครับพี่ทำทุกๆปีเลย
อ๋อ เอาพูดถึงกวนป่วนพี่บ้างดีกว่า
โอ้โหได้พูดถึงกวนป่วนนะครับไปที่ไหนต้องมีเรื่องราวความสนุกสนานแน่นอน
ไปป่วนไหนมา
โดยเฉพาะวันนี้วัยรุ่นนิดนึงนี่ขึ้นห้าง
ช่วงกวนป่วนกวนเมืองวันนี้ เรามาป่วนกันที่เซ็นทรัลเวิลด์พลาซ่ากันครับ แผนการป่วนของกวนเราก็คือ แกล้งทำทีเข้าไปขอลายเซ็นคนที่เดินผ่านไปมา
น้องใช่ที่เล่นละครเรื่องน้องใหม่รักบริสุทธิ์
อำว่าเขาเป็นดาราซะงั้นแหละ เอ้า เราไปดูรายแรกกันเลย
ขอขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับได้ไหมครับ ใช่มาใช่ใช่จำได้นะครับที่เล่นช่องสามอ่ะ
น้องเขาเขินจนเอาผ้าปิดหน้าแล้วแต่กวนป่วนก็ยังไม่เลิกตื้อครับ
ใช่ไหมน้องใหม่รักบริสุทธิ์ได้เป็นเรื่องนักเรียนนักเลงนะครับ
เฮ้ยใช่
ขอขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับได้ไหมครับขอลายเซ็นแค่แป๊บเดียว ได้ไหมครับน้องน้องจ๋า
ถึงกลับอายจนต้องวิ่งหนีเลยครับ
เฮ้ย พี่พี่ตีพี่ตี
แม่พอคุณตีเข้ามาก็ทำเป็นไม่สนใจน้องเขา
พี่ตีครับสวัสดีพี่พี่ตีครับพี่ตีครับสวัสดีครับขอขอลายเซ็นหน่อยครับพี่
จนน้องงงแบบนี้แหละ
มาดักรอพี่ตั้งนานแล้วครับใช่ที่เล่นละคร ตอนเย็นใช่ไหมครับ
ใช่นะคะนี่
ใช่ดิ
พยายามปฏิเสธแบบงงๆครับ
น้องใหม่และบริสุทธิ์ใช่ไหมครับตอนเย็นๆ
ค่ะขอได้
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ไหมครับนิดนึงครับนิดนึงครับใช่เลยครับจำได้ผมดูประจำเลยครับใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ
ก่อนได้ไหมคะยุ่งไม่ใช่
ครับ เฮ้ยนั่นนั่นพี่ตี
นั่นคุณตีเดินเท่เข้ามาตามแผนอีกแล้วนั่นงงเข้าไปใหญ่
ครับครับครับดักรอพี่ตั้งนานแล้วครับ ใช่เล่นละครช่องสามไหมครับน้องจ๋า น้องขอลายเซ็นได้ไหมครับได้ไหม
คุณผู้ชมดูสีหน้าสาวน้อยคนนี้สิครับเธองงอย่างแรงครับ
แป๊บแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ
จำได้ที่เล่นนะคะ
ที่เล่นช่องสามน้องใหม่และบริสุทธิ์ใช่ไหมครับจำจำได้ครับจำได้ครับน้องขอขอลายเซ็นนิดนึง
จะบ้าหรือไงก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
จำได้เล่นไหมครับเฮ้ยพี่ตีเฮ้ยสวัสดีครับพี่ขอขอลายเซ็นนะครับพี่
อ๋อได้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 
โอ้ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ อายุฮัลโหล
รายต่อไปมาป่วนฝรั่งกันบ้าง
You back please back please โอเค superstar back please
ไปอำเขาว่าเป็นแบล็คพีทครับ
ลายเซ็นลายเซ็นเฮ้ย you back please โอเค
เฮ้ยยูเขินจนไม่รู้จะเขินยังไงแล้ว
Back please yes no โอเค you you เอ่อ you ขอลายเซ็นนิดนึงโอเคโอเค you back please นะ you back please
You're a superstar Ong Bak.
นั่นเจอฝรั่งอำกลับว่าอยู่ก็เล่นองค์บากเขาให้
น้องสวัสดีครับ
มาดูรายต่อไปครับ
ขอลายเซ็นได้ไหมครับใช่ไหมครับ ที่เล่นเรื่องน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับช่องสามใช่ไหมครับใช่ครับจำได้ผมจำได้เล่นช่องสามใช่ไหมครับที่เล่นละครใช่ไหมครับโอ้โหได้รอตั้งนาน
เกาหัวครับ
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ก็ไม่งงนี่นา
ได้ไหมครับอุ้ยพี่ตีพี่ตีสวัสดีครับพี่ขอขอลายเซ็นหน่อยครับพี่ขอลายเซ็นนิดนึงครับพี่ตีขอลายเซ็นนิดนึงครับ
ฮ่าฮ่าฮ่ารีบเดินจำอ้าวไปเลยครับ
ขอขอลายเซ็นหน่อยครับขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
หนุ่มคนนี้สิเด็ด
นิดนึงนิดนึงครับ
เห็นหน้างงๆอย่างนี้แต่แจกลายเซ็นให้ด้วย
ถ่ายละครที่นี่ยังขอขอลายเซ็นนิดนึง
หลายเรื่องแล้ว
ครับเซ็นเซ็นลายเซ็นครั้งเดียวครับขอครั้งเดียวครับครับลายเซ็นครับไอพี่ตีพี่ตี
ตามแผนครับพอคุณตีเข้ามาก็ทำเป็นไม่สนใจดูสิครับพ่อหนุ่มออกอาการงงเต็กเลย
ขอขอลายเซ็นพี่ด้วยครับขอลายเซ็นพี่นิดนึง
งงครับงงฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ ขอบคุณมากครับไปไปไปครับไปครับเดี๋ยวไปไปข้างในไปขาข้างในครับพี่ ไปเลย
โดนพวกเราป่วนซะแล้วเพราะพวกเราคือ
กวนป่วนกวนเมืองครับ
ตกลงคุณเป็นนักแสดงอยู่ค่ายไหนครับ
เปล่าครับ
น้องกบสวัสดีค่ะ
ถึงคราวป่วนดารากันบ้างน้องกบพิมลรัตน์ครับ ดูคุณตีแกล้งเดินผ่านไป
สวัสดีครับโอ้ ย ขอลายเซ็นหน่อยนะครับนะฮะอ่าจากเรื่องการกลับมา
คุณตีแกล้งเดินผ่านรอบสองครับ
พี่ตีพี่ตีพี่ตีครับขอลายเซ็นนะครับพี่พี่ตีสวัสดีครับพี่อ๋อเดี๋ยวขอขอขอลายเซ็นพี่ตีด้วยครับ
พอน้องกบเห็นอย่างนี้ถึงกลับเดินหนีเลยครับ
เราเห็นน้องกบมาที่นี่ไงเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนเราเห็นน้องกบมาปุ๊บก็เลยจะมาแกล้งขอลายเซ็นน้องกบแล้วเราจะเดินผ่านไปแล้วเขาจะหันมาขอลายเซ็นเราแล้วดูน้องกบจะทำยังไงครับเพราะว่าคือเรามาจากรายการตะลุยเรื่องเด็ดครับนี่
อย่างนี้เขาเรียกว่าโดนครับน้องกบ
เป็นยังไงกวนป่วนพวกพี่โอ้โห
แสบนะเนี่ย
ตีตายโป้งเหน่งไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ตายแล้วไปแกล้งเขาอย่างนั้นน่ะ
ก็ไปสนุกสนานกันไปนี่ว่างๆนี่นะพี่จะให้มันขึ้นไปบนยอดอาคารสูงๆเลยนะหรือว่าบนสะพานนะเคยเห็นสะพานเคยไปสะพานพระรามแปดไหม
ขึ้นไปทำ ไปไปค่ะ
ข้างบนจะมียอดสุดยอดเลยเห็นไหม
ใครจะบ้าขึ้นไปบนนั้นล่ะพี่
ไม่มีใครขึ้นไปก็ให้มันบ้าอยู่กันสามคนบนนั้นนั่นแหละ ไปป่วนเขาดีนัก
ตะลุยเรื่องเด็ด